พี่คมครับ เมื่อวานเนี้ย ผมได้ยินหลวงตาพูดเรื่องจิต ทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยเรื่องจิต ผมก็เลยถามหลวงตาว่า จิตเนี่ยมันมีอายุหรือเปล่า เหมือนแบบ ที่ พอ จิตเนี่ยเรามีแก่หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
อ๋อครับอ๋อ
จิต จิต
จิต
จิตไม่มีจิตไม่ตาย
อ๋ออ๋อนั่นแหละครับเป็นพี่ผมขอให้พี่คมขยายความเรื่องนี้แชร์ให้ฟังหน่อย
ตอบได้เลยว่า จิตไม่ตายจิตมโนวิญญาณความรู้ที่เป็นพวกนี้คือเป็นธาตุเขาเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียกวิญญาณจิตมโน หรือความรับรู้เนี่ย คือตัวจิต ไม่ตาย
อ๋อสุดยอดครับ
อันนี้ ไม่ตายจิตไม่ตาย วิญญาณไม่ตายหลวงตามหาบัวจะพูดเลย จิตไม่ตายเห็นไหม เพราะฉะนั้นวิญญาณมันท่องเที่ยวไป ก็คือไปรับรู้ เดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมันเป็น
คือผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเหมือนประมาณว่าอ่ะ เมื่อตอนเราเป็นเด็กหรือเราโตขึ้นเนี่ยร่างกายเราก็ยังแข็งแรง
นะ
แต่พอเราแก่ขึ้นเนี่ยเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะมันก็เดินร่างกายมันก็ไปไม่ได้แต่ความคิดหรือว่าจิตเนี่ย มันก็ยังรับรู้ได้แล้วมันก็ยังสามารถที่ จะรับรู้ได้นี่แหละผมก็เลยสงสัยว่ามันจิตเขามีอายุไหม
เพราะเนี่ย ไม่มีอายุจิตตอนเป็นเด็กจิตก็เป็นเด็ก
อ๋อ
จิตตอนเป็นหนุ่มจิตก็เป็นหนุ่มจิตตอนเป็นแก่พอเราแก่ จิตมันก็ มันไม่มีอายุนะแต่ว่าแค่ไปรับรู้ ว่าเราเป็นเด็กเราเป็นหนุ่มเราเป็นแก่จิตเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวรู้
พี่คมครับงั้นก็หมายความว่าอันนี้แบบพูดแบบเชิงแบบเหนือแบบจินตนาการไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ นั่นก็หมายความว่าสมมุติ จิตเรามันก็แค่ ถ้าถึงวันที่ร่างกายเราไม่อยู่แล้วมันก็แบบ
ใช่
ไปอยู่ที่ใหม่ไปอะไรที่ใหม่ไป
มันไปตามจิตเนี่ยมัน ตัวสัญญาเนี่ยมันถูกบันทึกอยู่ในจิต
ครับ
ก็คือตัวจิตเนี่ยจะมี สัญญาบันทึกไว้ในจิต มันก็จะ ห้ามมุดร่างกายตายมันก็จะไปสู่ภพใหม่สู่ที่ใหม่ร่างใหม่เนี่ย
หลวงตาเทียบท่านบอกว่า memory อ่ะอ๋ออ๋อ
เป็น memory จิตเนี่ยเป็นตัวบันทึกกรรมเป็นบันทึกกุศลและอกุศล มาตลอด